วันนี้นะคะทุกคนจะมาสอนการเปิดร้านค้าใน Shopee นะคะ ไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิดเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกคนเข้าไปตรงร้านค้านะ กดเข้าไปเลย มันจะขึ้นหน้าอย่างนี้นะคะ มันจะขึ้นว่ายินดีต้อนรับผู้ใช้ใหม่นะคะ แล้วเราก็กดคำว่าสร้างบัญชีผู้ขาย แล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ ตรงชื่อร้านค้าเราสามารถตั้งชื่ออะไรก็ได้เลยนะ ตรงที่เป็นร้านค้าเรา แต่ถ้าร้านค้าซ้ำอ่ะมันจะไม่ให้ตั้ง เราก็ต้องเปลี่ยนจนกว่าที่มันจะไม่ซ้ำนะ แล้วก็กรอกอีเมล กรอกที่อยู่ แล้วก็กรอกเบอร์โทรให้ครบนะคะ แล้วก็กดถัดไปได้เลย มันก็จะ ถ้าเราอายุต่ำกว่า 18 ปี มันจะให้ผู้ปกครองนะคะ เซ็นแล้วก็ใช้เป็นบัตรผู้ปกครองนะคะ ในการยืนยัน แล้วมันก็จะมีกระดาษ A4 เนาะให้เรากรอก แล้วถ้าทุกคนได้เสร็จนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ก่อนที่ทุกคนจะได้ร้านค้านะคะ ต้องรอ 2 วันนะคะ นี่เวลาที่ทุกคนนะคะ จะลงสินค้าก็เข้าไปในสินค้าของฉัน เวลาจะเพิ่มตะกร้าหรือเพิ่มสินค้าของเรานะ เข้าไปในสินค้าของฉัน กดเข้าไปเลย นี่นะคะก็จะขึ้นสินค้าต่างๆ เพราะว่าแม่ค้าได้เปิดร้านค้าไปแล้ว ทุกคนติดตามแล้วก็ไปซื้อให้หนูหน่อยนะ โอเคไหม นี่นะคะ แล้วถ้าใครที่กำลังรออยู่ 2 วัน เวลาเราเพิ่มสินค้าขึ้นมานะคะ มันจะขึ้นคำว่าไม่แสดง มันจะขึ้นไม่แสดงจนกว่าเราจะสามารถเปิดร้านค้าได้ การเปิดร้านค้านะคะ ต้องรอ 2 วัน พอเปิดเสร็จลงตรงลงขายได้เลยค่ะ ลงขายเมื่อกี้มันจะอยู่ตรงซ้ายมือเนาะ แม่ค้าใช้เป็นการโอนนะคะ และถ้าตังเข้าเราจะเข้าไปตรงไหนนะคะ เข้าไปตรงว่าการเงินเนาะ แล้วถ้ามีคนสอบถามมาว่าเงินต้องรอกี่วัน เงินรอลูกค้ารับของ 1-2 วัน แล้วลูกค้ารับของเสร็จก็รอ 1-2 วันกว่าตังจะเข้าบัญชี